8 ทีมสุดท้ายนะฮะ ขออนุญาตตั้งเวลาก่อน เล่นกัน 30 นาทีครับในครึ่งเวลาแรก ในคู่ที่ 2 ครับคู่นี้คู่ที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้โนนสูงก็สามารถชนะเมืองยางมาได้ด้วยสกอร์ 3-0 ครับ มีคนถามว่าอยู่ที่สนามไหนนะครับเป็นสนามริมลิฟวิ่งนะครับสนามซ้อมของสวาทแคทนครราชสีมามาด้าเอซีนั่นเองนะครับ เริ่มล็อก แล้วลองยิงดูจังหวะนี้อ้าวติดตุ๊ติดแปะโอ้ย เป็นโอกาสของทางด้านอำเภอชุมพวงนะครับเมื่อสักครู่นี้ ดูจังหวะรีเพย์ดีที่ผู้รักษาประตูนั้นไปเซฟไว้ได้ครับ บอลเปิดเข้ามา ลงมาล้วงบอลไว้ต่ำเลยฮะกองหน้าเอ้าตัดได้แล้วครับสีคิ้วจะแทงไปอุ้ยฟาวไปก่อนชุมพวงครับ22ไปแล้ววิ่งควบเข้าไปครับหมายเลข9ปล่อยบอลออก แต่ก็ไม่ผ่านชุมพวงเก็บบอลได้บอลอยู่ที่โชติโอ้ไม่ใช่ ตัดกลับมา บอลอยู่ที่อธิการ โคราช 2-4 ให้กำลังใจกับนักเตะทั้งสองทีมด้วยครับตอนนี้ อำเภอ ชุมพวงนี่อยู่ในชุดสีเขียว ส่วนอำเภอสีคิ้วนี่อยู่ในชุดสีน้ำเงินนะครับ ในครึ่งเวลาแรกผ่านไปแล้ว6 นาที แล้วลองยิงดูโอ้โห ไม่มีเป้าหมายฮะลูกนี้เปิดขึ้นไปเอาละครับได้ไหมบ่วงเชสจังหวะนี้มาแล้ว1-1ต้องเคลียร์ทิ้งเคลียร์ออกไหมล่ะ บอลจะ ก็ยังตามมาแล้วก็ <laughs> ต้องเตะทิ้งให้ได้ก่อนครับทางด้าน สีคิ้วเนี่ยเพราะว่า ผู้เล่นของชุมพวงอธิการบุญศรีหมายเลข9นี่ค่อนข้างจะมีความเร็วครับ ทุ่มเข้าไป โดยอาชิตะทุ่มยาวไปที่ อธิการ แล้วเปิดขึ้นไปทางซ้ายวางยาวๆออกไปก่อนแล้วครับออก แล้วเป็นชุมพวงครับลองยิงดูจังหวะนี้ผู้รักษาประตู ยังรับไปได้ครับ เป็นทางด้านชุมพวงครับที่ได้โอ้โหหลุดไปแล้วจังหวะนี้แล้วยังไงยังพาบอลมาอยู่แล้วยิงด้วยเท้าซ้ายโอ้โห จังหวะเส้น แล้วมาดูจังหวะนี้ครับหลุดไปหมายเลข9ของ ชุมพวงนี่ Atikan boonsri ครับยิงจังหวะนี้ ผู้รักษาประตูของทางสีคิ้วนี่เซฟ ออกไปแล้ว บอลยังไม่ออก ยังเป็นของชุมพวงอยู่เปิด3ครั้งแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะเซฟของผู้รักษาประตู ของสีคิ้วนี่ชุมพวงก็ยังไม่สามารถที่จะเอาบอลผ่านประตูผู้รักษาประตูของทางด้านสื่อภัทรวุฒิ บองแล้วแทงออกไปอีกครั้งหนึ่ง ไม่ผ่านปราการหลังด่านสุดท้ายของทาง เตะของจับเตะของทางผู้รักษาประตูของ จะถามหาอาจารย์ต๊อกแล้วครับ อาจารย์กิตยานิจจอหอนี่เมื่อไหร่จะมาถึงสนามนะ ตื่นสนามแท้นะครับ ก็ กับเด็กๆสนาม ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามทางด้านเพจของ โคราช 24HR นะครับ เป็นเพจกีฬาของเมืองโคราชของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวสารด้านใดก็ทัก แชทมา แต่สีคิ้วนี่ก็รอจังหวะโต้กลับเนี่ยครับที่น่ากลัวเหมือนกัน เอาละครับชุมพวงเก็บบอลได้ที่มองแล้วแทงทะลุไปแล้วลองยิงอู้หูย เข้ามือผู้รักษาประตูอีกแล้วครับเนี่ย จังหวะนี้นี่ ยิงก็ดีนะครับแต่ผู้รักษาประตูด้วยเท้าซ้าย บอลมาเปิดขึ้นมาเก็บบอลได้ในแดนกลางบอลมาอีกแล้วที่ Atikan พาไปอีกครั้งหนึ่ง Atikan ล็อกเข้ามาโอ้โห จังหวะเล่นร่วมทั้งสองทีมผู้ช่วยผู้สอนก็เป็นอาจารย์ วสันต์ดวงดาราครับ ฟรีคิกครับของสีคิ้วเปิดขึ้นไปโอ้โห ธนมงคลครับชุมพวงนี่ใหญ่ หนาทีเดียว บอลอยู่ที่ หมายเลข16ครับภัทรวุฒิแทงออกมาเอาละ1-1ผู้สับตูโอ้ โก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  เป็นผู้เล่นหมายเลข อะไรนะ หมายเลข9นะครับของอำเภอชุมพวงครับ Atikan boonsri ครับทำประตูขึ้นนำให้กับทางด้านอำเภอชุมพวงไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูภาพช้าครับ เอาแล้วครับชุมพวงขึ้นนำแล้ว อัตราวุธว่ายังไงครับจะแทงไหมไม่ยังไม่แทงครับจะไปเองดีกว่าแล้วแทงมาจะให้กับอธิการก็ บอล ผู้เล่นของสีคิ้วก็เก็บบอลได้ตัดออกมาเปิดเข้าไปอีกโชติ แล้วเก็บได้ยังไงครับดึงวนหาเพื่อน ออกไปทางซ้ายค่อนข้างจะไกลครับ อธิการ โชติเปิดขึ้นไป อยู่ที่อธิการ ยังใช้ตัวบังอยู่ บอลออก เป็นบอลทุ่มของทางด้าน อำเภอ ชุมพวง 27 นาทีผ่านไปแล้วครับเหลือเวลาอีก3 นาทีสวยงามแล้วตัดเข้ามาโอ้โห เป็นเตะมุมของอำเภอชุมพวงครับ เปิดขึ้นมา ก็ยังติดผู้เล่นของชุมพวงอยู่ครับชุมพวงนี่เดินสูงขึ้นมาเลยทีเดียว เดินมาถึงครึ่งสนามแล้วฮะชุมพวงนี่ หมายเลขออกไปที่ธนะโอ้โหธนมงคลโอ้โหแล้วเดียวเดียวกับภูวนาถโอ้ โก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  ขึ้นนำ เป็น2-0ครับอำเภอชุมพวง ดูครับ โชตินี่เป็นกัปตันทีมของทางเอามาอีกแล้วครับอธิการ โอ้โหกองหน้าของชุมพวงนี่2คนนี้ไม่ว่าจะเป็นอธิการหรือ ท่าน หมายเลข20นะครับธนมงคล ยิ่งยุทธชัยชาญ อีก1ประตูครับ เหมือนจะแก้เกมมาให้ทางสีคิ้วเล่นโตโอ้โหแล้วก็พาบอลไปครับอธิ การ แน่ ต้องเคลียร์ทิ้งออกไปด้านหลังก่อนครับ เพราะว่าอธิการนี่หมายเลข9ของอำเภอชุมพวงนี่ อธิการบุญศรีนี่มีความเร็วทีเดียวครับ อ๋อ ทุ่มของ อำเภอชุมพวง ทุ่มยาวๆมาให้กับอธิการดึงจังหวะหนึ่งสวยงามแล้วก็ ยังเป็นสีคิ้วครับที่ยังสกัดบอลได้ ชุมพวงก็ไม่ให้โต้กลับเร็วแล้วฮะ ทุ่มเข้ามา แล้ว ยังเป็นสีคิ้วครับที่ได้บอล เคลียร์ขึ้นมากองหน้าสีคิ้วนี่ก็เหลือคนเดียวโดยการเคาะ 2-3 จังหวะนะครับแล้วก็เปลี่ยนแกนไปที่แดนไกลแล้วก็บัวลาย ในช่วงเช้า นะครับ แล้วก็เซตออกมา บอลอยู่ที่ อธิการใช้ความเร็วใช้ความคล่องตัวไปแล้วพากระชากเข้าไปผู้รักษาประตูโอ้ย ตัดไว้ได้ครับผู้รักษาประตูของ ทางสีคิ้วได้บุกบ้างในทาง พวงก็มีเป๋บ้างนะครับ เอาเคลียร์มันไม่ออก ยังเก็บได้ครับแดนกลางนี่นะครับนี่ตรงกลางของ สีคิ้วนี่ชนะชุมพวงนะฮะแต่ว่าทางด้านชุมพวงนี่ ตรงข้างหน้านี่จะค่อนข้างจะสามารถทำ ไป จังหวะนี้ทุ่มไม่ถูกครับ เป็นบอลทุ่มของทางด้านอำเภอสีคิ้วครับ สีคิ้วทุ่มเข้ามาแล้ว โอ้ยเปิดโอ้โหเกี่ยวบอลลงสวยงามแล้วพาไปเลยพาไปใช้ความเร็ววิ่งแข่งกันตัดเข้าไปข้างหน้าหมายเลข98จังหวะที่ชนคานโอ้ย แน่ แปชนคานอย่างน่าเสียดายครับหมายเลข9อธิการบุญศรีครั้งครับจังหวะที่โอ้โหอธิการที่ไปชนคานอย่างจังเลยฮะ แล้วก็เคลียร์ทิ้งออกมาได้ครับดูครับให้บอลไปจังหวะนี้ แปตรงไหนก็ได้ครับที่ไม่ใช่คาน แทงกองหน้าวิ่งนะอาลุง พัทรยุทธ หวาบอลโอ้โหใช้ความเร็วนักวิ่งหรือนักบอลไหนบาที่โอ้โหนี่เน้นเนียนเนียนอธิการยัดเข้าไปโอ้โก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  แม่ เอาแล้วครับทางด้านชุมพวง หนีห่างไป เป็นสกอร์3-0ครับ มาดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับ นี่นะครับ ผู้ทำประตูครับหมายเลข9อธิการบุญศรีครับแหม ก็เป็นจังหวะที่เพื่อนเนี่ยแปลให้เน้นๆนะครับ โอ้สุดยอดครับน้องเทียนอธิการบุญศรีนะครับไม่ได้ครับเปิดอีกครั้งหนึ่งจะให้กับอธิการไปอีกแล้วครับกองหน้าของทาง อำเภอชุมพวงพาบอลใช้ความหนาปั๊บแปะสวนเข้าไปโอ้ โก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  อีกครั้งครับ Atikan 4 ประตูแล้วครับ น่าจะเป็น แฮตทริกหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เป็น4 ประตูต่อ 0ครับ Atikan ครับ Atikan boonsri ครับ แฮตทริกด้วยลูกแรก ลูก 3และลูกที่4นะครับ หมายเลข9 <laughs> คนไหน อ๋อคนนี้ แม่มีความเร็วมากทีเดียวครับทางด้าน Atikan boonsri ของ ไม่ต้องทำอะไรมากเลยครับให้ เพื่อนแทงบอลให้วิ่งแข่งกับผู้เล่นแดนหลังของสีคิ้วจบเลยฮะ Atikan นี่ก็ยังมีอีกคนหนึ่งนะครับธนะ หมายเลข 20นี่ธนมงคลอีกคนหนึ่งที่มีความคล่องตัวและความเร็วนะครับ ชุมพวงครับ ก็ ในช่วง อีก15นาทีครับอีก15นาที การแข่งขัน ฟุตบอล เทวันครับอยู่14นะครับอายุไม่เกิน14ปี รอบ16ทีมคู่นี้เป็นคู่ที่2ครับ คู่แรกนี้ อำเภอโนนสูงเข้ารอบไปแล้วครับ นี่แหละครับผู้เล่นหมายเลข9ผู้ ทำประตูแฮตทริก ในวันนี้ครับ นั่นก็คือ Atikan boonsri ครับหรือเจ้าเทียน จากอำเภอชุมพวงครับนี่ฝีมือดีทีเดียวความเร็วแข็งแรงครับ การแข่งขันแบบแบ่งโซนนะครับมีเจ้าภาพโซน นะครับ แล้วก็ ฝั่งที่ผมเคยได้ไปถ่ายทอดสดก็ทางฝั่งโซนนู้นนะครับเสริงสาง โชคชัยคอนบุรี หนองบุญมากนะครับได้เข้ารอบแล้ว ทีมใดที่คิดว่าจะได้เข้ารอบแล้วเตรียมบัตร
ประชาชน
ประชาชน
ถ่ายเอกสารสำเนาของคนที่เบิก
หมายเลข16ครับภัทรวุฒิเอาแล้วครับภัทรวุฒิผาบอลไปเนี่ยโอ้โหเอาแล้วยัง ไม่ผ่านครับคือจังหวะนี้ยกเท้าสูงไปซะก่อนครับภัทรวุฒิ แล้วเปิดไม่ล้ำหน้าครับจังหวะนี้ไปแล้วแต่ลบโอ้โห ว่ายังไงครับเลี้ยงไปแล้วยิงโอ้ยเท้าซ้ายครับโอ้ย หมายเลข9คนเก่าคนเดิมครับ Atikan boonsri ครับ4 ลูกแล้วครับ คนเดียวยิง4 ลูกแล้วครับ Atikan เนี่ย 5 ประตูต่อ 0แล้วครับ เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งครับแหมหลุดไปคนเดียวเดี่ยวๆเลยครับจังหวะไม่ล้ำหน้าครับเพราะว่าเป็นจังหวะที่ อยู่ ไม่ถึงครึ่งสนามครับ นะครับ มาดูเกมกันต่อครับแล้วก็ยังไงโอ้ย แม่ เดี๋ยวมาดูครับ ว่าเมื่อสักครู่นี้เกิดอะไรขึ้น เป็นจังหวะที่ บอลนั้นกระดกข้ามหัวผู้รักษาประตูไปครับ เป็น6 ประตูแล้วครับชุมพวง แม่ ภูริวัฒน์ เอาแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้วโอ้แป้ข้ามหัวโอ้ย นี่แหละครับสไตล์การเล่นของทางชุมพวงนี่ไม่ยอมลดลาวาศอกครับเล่น ในรอบนี้นะครับชนะหรือแพ้ด้วยสกอร์เท่าไหร่ก็ ไม่มีการนับลูกได้เสียอยู่แล้วครับ แต่ว่าทางชุมพวงนี่ก็แสดงศักยภาพนะครับแบบโอ้ถ้าเราเข้าไปเจอใครนี่ ก็ต้องกลัวกันบ้างเลยฮะนี่ก็เป็นชุมพวงครับที่ สามารถชนะทาง อำเภอสีคิ้วไปได้ด้วยสกอร์6-0ครับแล้วก็มีผู้เล่นที่ สามารถทำแฮตทริกได้นะครับ ก็คือ หมายเลข 9 ของอำเภอชุมพวงครับ Atikan boonsri ครับ ก็น่าจับตามองครับผู้เล่นคนนี้ครับเดี๋ยวเรา
ครับ จบการแข่งขัน
พัก กันสักครู่นะครับ
ทีม
จะ
อำเภอชุมพวงชนะอำเภอสีคิ้วไป 6-0ครับ
มา ชมในคู่ต่อไปครับ